สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่ 29 นะครับข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 9 อันนี้จะกล่าวถึงเรื่องอานุภาพแห่งพระสุรเสียง จากพระคัมภีร์ในข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 9 เนี่ยนะครับทั้งหมด 7 ข้อเนี่ยมีคำว่าพระสุรเสียง 7 ครั้งด้วยกันนะครับเราขอบคุณพระเจ้าในตรงนี้กำลังพูดถึงอานุภาพของพระสุรเสียงซึ่งเราอธิษฐานให้ก่อนนะครับข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าวันนี้ข้าหลายได้เข้ามาที่นี่ เพื่อจะฟังพระสุรเสียงของพระองค์และโปรดให้ทั้งหลายตระหนักถึงพระสุรเสียงของพระองค์ ว่าสำคัญขนาดใดขอพระองค์เจ้าเป็นผู้อวยพรเหนือพระวจนะของพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนผมอยากจะอ่านนะครับจากพระคัมภีร์สดุดีบทที่ 29 ข้อ 3 ถึงข้อที่ 9 ว่าพระสุรเสียงของพระยาเวห์อยู่เหนือน้ำพระเจ้าแห่งพระสิริทรงแผดเสียงดังฟ้าร้องพระยาเวห์ทรงอยู่เหนือน้ำมากหลายพระสุรเสียงของพระยาเวห์มีอำนาจพระสุรเสียงของพระยาเวห์แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์พระสุรเสียงของพระยาเวห์โค่นต้นสนสีดาพระยาเวห์ทรงโค่นต้นสีดาแห่งเลบานอนพระองค์ทรงกระทำให้เลบานอนกระโดดเหมือนลูกวัวและเหมือนวัวกระทิงหนุ่มพระสุรเสียงของพระยาเวห์แวบแปรเพลิงออกมาพระสุรเสียงของพระยาเวห์ทำให้ถิ่นทุรกันดารสั่นไหว พระยาเวห์ทรงทำให้ถิ่นทุรกันดารแห่งคาเดชสั่นไหว พระสุรเสียงของพระยาเวห์กระทำให้ต้นโอ๊กหมุนคว้างและทำให้ป่าดงโล่งเตียนและในพระวิหารของพระองค์ทุกคนร้องว่าพระเกียรติจากพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะสังเกตว่าดาวิดเองเป็นคนที่อยู่ในทุ่ง และในบริเวณของดาวิดอาจจะมีภัยเกี่ยวกับธรรมชาติบ้างหรือไม่เราไม่ทราบนะครับแต่เรารู้ว่าท่านเองอาจจะเคยได้ยินหรือสัมผัสอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นเช่นแผ่นดินไหว และเห็นการปะทุของภูเขาไฟ นะครับแต่ผมเกิดมายังไม่เคยเห็นเลยนะครับนอกจากดูในภาพแต่ท่านอาจจะเคยสัมผัสหรืออะไรก็ตามเวลานั้นนะครับท่านสัมผัสเรื่องของพายุละถ้าเราสังเกตในพระคัมภีร์ตรงนี้กำลังเลื่อนจากพระคัมภีร์ใช้ว่าพระยาเวห์อยู่เหนือน้ำมากหลายคำว่าน้ำมากหลายเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นมหาสมุทรซึ่งแน่นอนนะฮะประเทศอิสราเอลติดกับเมดิเตอร์เรเนียนและท่านเองเนี่ยนะครับเขาอาจจะเคยเดินเรือหรือเคยเห็นความรุนแรงของพายุในนั้นเขาเลยเปรียบเทียบภาพออกมานะครับว่าพระสุรเสียงของพระเจ้าอยู่เหนือน้ำท่านได้เห็นถึงพายุที่ยิ่งใหญ่เป็นภาพของพายุยิ่งใหญ่ในขณะที่มีเสียงเหมือนฟ้าร้องเกิดขึ้นท่านก็รู้สึกว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่แบบนั้นจริงๆยังหมายถึงอะไรครับยังเป็นภาพของพระสุรเสียงที่โค่นต้นสนสีดาต้นสนสีดามันเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากนะครับเป็นต้นที่ใหญ่มากและการที่ต้นไม้ใหญ่ขนาดจะล้มลงได้มันต้องรุนแรงมากทีเดียวและพระคัมภีร์บอกว่าเคลื่อนจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเข้ามาเลบานอนเลบานอนเป็นที่ของอะไรครับเป็นที่ของพระบาอัลและท่านเองตอนนี้กำลังกล่าวว่าพระสุรเสียงของพระองค์นั้นอยู่เหนือสิ่งแรกก็คืออยู่เหนือธรรมชาตินะฮะสิ่งที่2ก็คืออยู่เหนือพระเทียมเท็จในพระคัมภีร์ตรงนี้ได้พูดถึงเลบานอนนั้นเป็นเขตแดนของพระบาอัลซีริออนก็เป็นภูเขาเฮอร์โมนนะครับซึ่งชาวยิวนั้นได้นับถือในเวลานั้นเนี่ยนะครับชาวเฮอร์มอนเนี่ยนะครับหรือ คนจำนวนมากมายที่อยู่ฝ่ายเหนือเนี่ยนะครับก็ยังเชื่อว่ายังเป็นกำลังของพระบาอัลแต่ก็ตามครับเราขอบคุณพระเจ้าอานุภาพของพระเจ้าอยู่เหนือธรรมชาติอานุภาพของพระเจ้าพระสุรเสียงของพระเจ้าอยู่เหนือพระเทียมเท็จและสุดท้ายพระสุรเสียงของพระเจ้าเป็นยังไงอีกอยู่เหนือประชากรของพระองค์ในข้อที่9บอกว่าและในพระวิหารของพระองค์ทุกคนร้องว่าพระเกียรติและจะสังเกตว่าเมื่อพระองค์มีอำนาจเหนือพระเทียมเท็จมีอำนาจเหนือธรรมชาติพระองค์ยังมีอำนาจเหนือประชากรของพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับที่จะเข้าใจว่าพระสุรเสียงของพระเจ้ามีอำนาจมากแค่ไหนในพระคัมภีร์ในข้อที่4พระองค์บอกว่าพระสุรเสียงของพระยาเวห์นั้นยิ่งใหญ่ นะครับดังนั้นเองพระองค์ยิ่งใหญ่เหนือธรรมชาติพระองค์ยิ่งใหญ่เหนือพระเทียมเท็จและพระองค์ทรงยิ่งใหญ่เหนือประชากรของพระองค์ดังนั้นเองลูกของพระเจ้าเราต้องฟังเสียงของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นผ่านพระวจนะของพระเจ้าที่เราอ่านหรือเสียงในจิตใจหรือจะเป็นคำเทศนาคำสอนหรือจะเป็นคำเผยพระวจนะหรือมินิมิตหรือเหตุการณ์ ความฝันต่างๆเนี่ยนะครับเราเองต้องเรียนรู้จากการฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าและยำเกรงเพราะพระสุรเสียงของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่เหนือธรรมชาติเหนือพระทั้งปวงและเหนือเราทั้งหลายทุกคนขอพระเจ้าเมตตาครับ